ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมา จากทุ่งนาขี
สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมมาถ่ายงานอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์ เสร็จถ่ายงานแล้วหนึ่งแปลงครับ ก็เลยขับรถมาที่บ้านที่ผมสร้างขายนี่นะครับ มาพักรถ มาชมวิวบรรยากาศทุ่งนาสวยๆ อยู่ข้างบ้านเลยครับ ที่แปลงนี้ผมแบ่งไว้สองล็อก ก็คือล็อกด้านนี้จะติดถนนคอนกรีตนะครับ ที่จะไปหนองไหล วัดโพ โรงเรียนคอนสวรรค์ครับ ตรงนี้ก็คือร้านเปลี่ยนยาง ต่อไปก็เป็นมินิมาร์ทครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นเต็นท์รถมือสองนี่ครับ ด้านข้างแปลงที่ดินก็เป็นทุ่งนาสวยๆ ที่ผมก็จะมีต้นไม้ตามแนวรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับ ผมทำรั้วไว้เรียบร้อยทั้งหมด นี่คืออีกหนึ่งล็อกนะครับ นี่หนึ่งล็อก ล็อกนี้หนึ่งงาน แปลงที่มีบ้านจะหันหน้าไปทางทิศเหนือติดถนนลาดยางนะครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นสวยๆ เสาก็คือเสาไม้แดง เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างบน พอดีผมมาถ่ายงานที่ดินของลูกค้าอยู่อำเภอคอนสวรรค์ครับ ก็เลยเข้ามาแปลงที่ดินตัวเองที่สร้างขายก็คือหลังนี้เลย มาด้านนี้ก็จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ เสาไม้แดงแปดต้น เทพื้น 20 เซนติเมตรครับสวยๆ วิวบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศลมพัดเย็นๆ อยู่ในตัวอำเภอคอนสวรรค์ครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวด้านบน ด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนี่ครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนลาดยาง สวยๆ เส้นที่จะเข้าไปตัวอำเภอคอนสวรรค์ ไปทางนู้นก็คือออกคอนสวรรค์บ้านนาฮีบ้านสำราญออกโคกโพชัยขอนแก่นได้ ไปนี้ก็คือไปที่อำเภอคอนสวรรค์ นี่ก็คือป้ายเทศบาล เข้าไปแค่ 200 เมตรก็ถึงตัวตลาดแล้วครับนี่ครับ บ้านก็จะเป็นลักษณะนี้สวยๆเลยวิวสวยๆนะครับวิวข้างบ้านก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้าน แปลงด้านข้างนี่เป็นที่นาของคุณครูกศนคอนสวรรค์ครับ เพราะว่าทำไมถึงรู้ เพราะว่าผมมา รางวัดแล้วก็เอาไปให้แกเซ็นครับ ก็เลยรู้จักกัน ส่วนแปลงนี้ก็เป็นของคุณพ่ออยู่บ้านคอนสวรรค์ เดี๋ยวพาขึ้นไปนั่งชมบรรยากาศ เย็นๆ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีครับ ผมมาพักรถพอดี พอดีผมถ่ายงานอยู่สองแปลง ถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งแปลงครับ ก็จะลงไว้ในเพจนี่แหละครับ แปลงที่ดินสวยๆแปลงหนึ่ง นี่พามาชมบ้านตัวเองที่สร้างขายก่อนครับ ถ้าใครอยากได้ใครสนใจชอบแนวนี้ ติดต่อมาครับ 0942653530 เจ้าของเพจขายเอง เป็นของเจ้าของเพจเอง เป็นของผมเองนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะนี้ วิวธรรมชาติ ด้านหน้าก็จะเป็นที่สาธารณะ จะมีโคกหนองนาอยู่นู่นครับ ข้างในนู่น ถ้าภาพมุมสูงอย่างสวยเลยล่ะครับ อนาคตตรงนี้ก็คือถนนสี่เลนครับ เขากันไว้เรียบร้อยแล้ว น่าจะปีนี้ก็น่าจะได้สี่เลนออกมาจากตรงตลาดนะครับ ตรงรถวิ่งมานี่คือตลาด สี่เลนมันก็จะออกมานะครับ ตรงนั้นเขาดันถนนแล้ว รอทำสี่เลน ตรงถมดินไว้นี่ก็จะเป็นบ้านจัดสรรบ้านพัก เพราะว่าคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิกำลังเจริญครับณตอนนี้ ขี่ไปนู้นก็คือไปนครกาหลง บ้านคอนสวรรค์ที่เป็นบ้านเก่าสมัยธราวดี ที่มีคูน้ำล้อมรอบหมู่บ้านเป็นวงกลม เข้ามาด้านในบ้านก็จะเป็นไม้ทั้งหมดครับ ผมอยากอนุรักษ์บ้านไม้ไว้ ถ้าใครชอบแนวนี้ลักษณะนี้ ติดต่อมาเลยครับ วิดีโอนี้ก็เป็นถ่ายทอดสดในช่องเพจนะครับ ก็จะพูดไปเรื่อยๆ ด้านหลังแปลงที่ดินก็คือแปลงเสาไฟนี้ครับ ผมต่อไฟมาตรฐานเลยเข้าแปลงนะครับ แล้วก็หันหน้าไปด้านนู้นเป็นหนึ่งแปลง แล้วก็แปลงที่มีบ้านอยู่นี่อีกหนึ่งแปลง ถ้าใครอยากได้สองล็อกก็ได้ หรือใครอยากได้ล็อกนู้นก็เอาไปขายให้กัน ใครอยากได้ล็อกนี้ หันหน้าทิศเหนือติดถนนลาดยางก็เอาไป โอเคครับ ด้านในบ้านก็เป็นลักษณะบ้านไม้ ไม้อย่างดีเลยแหละครับ มันอาจจะมืดๆหน่อยเพราะว่าเป็นย้อนแสงครับ นี่ครับวิวหน้าต่างสวยๆบานใหญ่ๆ ประตูก็จะเป็นประตูบานเลื่อนครับ ไม่ใช่ประตูบานกระทุ้งนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนสวยๆ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเปิดครับ เลื่อนเบาๆก็ได้นะครับเลื่อนเบาๆก็ได้ ด้านนี้ก็เป็นวิว หันหน้าเข้าไปตัวอำเภอนะครับ เห็นรถวิ่ง ตามถนน แล้วก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านที่เขากำลังจะ หว่านข้าว ทำนา โอเคครับนี่วิวสวยๆ ด้านหน้าแปลงที่ดินก็หันหน้าทิศเหนือตามฮวงจุ้ยหลักฮวงจุ้ยอย่างดีนะครับ หันหน้าตาม ทิศเหนือเลย หันไปนี่เห็นภูช่องฝางนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสามหมอ นี่ภูผาแดง มองเห็นหมดครับวิวสวยๆ ที่แปลงนี้เหมาะสำหรับคนอยากทำธุรกิจลงทุน ทำร้านหมูกระทะร้าน ชาบูหรือร้านอาหารต่างๆ นานาร้านดนตรี นั่งชิลได้หมด เพราะว่ามันออกจากชุมชนมานิดหน่อย สามารถทำได้หมด ใช้เสียงได้ แล้วก็วิวก็เป็นวิวธรรมชาติที่จอดรถก็มีเยอะ หรือใครอยากทำเป็น ร้านนวดร้านเสริมสวยก็เหมาะ เป็นร้านค้าก็ได้ ร้านขายส่งก็ดี ทำได้หมดครับที่ดินแปลงนี้ ผมซื้อไว้ เพื่อพัฒนาเพื่อขายต่อให้คนที่ มีแนวทางที่ จะพัฒนาได้มาซื้อต่อ เพราะผมก็ทำเป็นเพจ ซื้อมาขายไป โอเคครับเนี่ยครับ ด้านวิว ผมก็นั่งฟังเพลงสักหน่อย แล้วผมก็จะไปถ่ายแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่ง นะครับของลูกค้าส่งมา ดูกันช่วยเหลือกันไป นั่งพักผ่อน สักหน่อยพักรถสักหน่อยครับ ลมพัดเย็นดีครับ นี้ได้ยินเสียงลม กระแทกโทรศัพท์ดัง นะครับได้ยินไหมครับเสียงลมเลยครับ พักรถสักหน่อยเดี๋ยวไปต่อ ถ้าใครได้ไปก็ ไปเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ สวยมาก ไปตรงนี้ก็จะเป็น ร้านยาง ร้านมินิมาร์ท หนองไหลอย่างใหญ่ แล้วก็วัดโพแล้วก็โรงเรียนคอนสวรรค์วิทยา น้ำไม่มีท่วมครับอยู่ตรงนี้น้ำไม่มีท่วม วิวก็สวย น้ำก็ไม่ท่วม ใครสนใจก็ค่อยติดต่อมาครับ 0942653530 ผมบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้ใครได้ไปคือ คุ้มสุด ทำกิจการต่อได้ ส่วนตัวผมก็คือ พัฒนาไว้ซื้อมาขายไปให้คนที่ อยาก มีธุรกิจทำได้มาซื้อได้มาทำเพราะว่าถ้า คุณจะไปซื้อเองมันก็ลำบาก ถ้ามี เพจอย่างผมหรือเป็น พ่อค้าอย่างผมซื้อไว้ให้คนได้ซื้อต่อ มันก็ มีคนสแกนให้เราอีก ครั้งหนึ่งก็คือผมสแกนไว้รอแล้วสแกนไว้ให้ลูกค้าแล้วว่า ที่ดินแปลงนี้สามารถซื้อได้มีโฉนดพร้อมโอน เพราะมันผ่าน การสำรวจของผมแล้วว่าแปลงนี้ซื้อได้ทำเลดี วิวได้ ทิศทางได้ประมาณนี้ครับ คือรับประกัน คุณภาพทุกแปลงที่ผมซื้อมาขายไปในเพจ ผมจะไม่ซื้อที่มั่วๆเพื่อมาขายให้ลูกค้า อันนี้คือในกรณีที่ผมซื้อมาขายไป ส่วนกรณีที่ อยู่ในเพจมันก็จะมีที่ของลูกค้า ที่เขาฝากผมขาย ผมก็จะรับเฉพาะลูกค้าที่ขายในราคาถูกและที่ไม่ใช่ที่ตาบอดเป็นที่ที่อาจสามารถมีทางเข้าออกได้ติดถนน มีเอกสารสิทธิ์ ชัดเจนไม่มีข้อพิพาทกัน คือสามารถโอนได้ ขายได้จำนองได้อะไรได้ต่อไปภายภาคหน้า ไม่มีปัญหาคือผมสแกนให้หมด ส่วนคนที่จะมาฝากผมขายไม่ใช่ว่า อยากขายได้กำไรเยอะๆแล้วมาฝากผมผมไม่รับครับ เพราะว่าในเพจผมผมไม่รับ คนที่ ไปค้ากำไรสูงๆ อันนี้คือในเพจผมทำแบบนี้ตัวผมผมทำแบบนี้ ส่วนใครจะไปทำผมไม่ว่า ใครจะไปค้ากำไรไปอะไรเยอะแยะ ผมไม่ว่าก็แล้วแต่ เพราะว่า มันเป็นวิสัยของแต่ละคน ส่วนตัวผมผมซื้อมาผมขายไป ผมก็เอากำไรนิดหน่อย เท่าที่ ผมจะ ประเมินได้ว่าผมได้มา10 บาท ผมขาย12 บาท ประมาณนี้ผมจะไม่เอากำไรเกินไป เพราะว่าผมทำมาก็คือจะทำไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าที่ดินในตัว จังหวัดชัยภูมิ ผมก็ขายไม่หมด ในตัวอำเภอแก้งคร้อผมก็ขายไม่หมด ไหนจะเป็นภาคอีสานอีก จังหวัดขอนแก่น จังหวัด หนองบัวลำพูหนองคายที่มาฝากผม ผมก็ไม่ได้ไป เพราะว่ามันไกล แต่ก่อนผมก็ไปผมขายมาหมด หนองคายอุดร หนองบัวลำพูขอนแก่น ผมขายมาหมด ทีนี้ผมกลับมาอยู่บ้าน ผมก็ไม่ได้เดินไกลแล้ว ผมก็อยู่แค่ดูแล แก้งคร้อภูเขียวคอนสวรรค์ เท่าที่ผมไปได้ เพราะว่าการไปของผมมันก็มีค่าใช้จ่ายก็คือมีค่าน้ำมันรถ แล้วก็เวลาผมก็ต้องไปรับลูกรับ ภรรยา เวลาครอบครัวของเราจะไม่ให้เสีย เสร็จงานก็ต้องรีบกลับไปรับลูก รอรับภรรยา ไปดูลูกน้อยอีก ประมาณนี้ครับ ก็คือมันดิ้นรนไม่ได้เยอะ ก็ทำเท่าที่เราทำได้ นี่คือกรณีที่ การทำงานของเพจผม ผมทำคนเดียว ลุยคนเดียว ไม่มีกระทบกระทั่งกับใคร นี่ครับวิวธรรมชาติสวยๆ ซื้อมาขายไปตรงๆ ไม่มีจำนองไม่มีขายฝาก ซื้อจริงขายจริงตรงๆกันไปเลย ใครที่ซื้อกับผมเขาก็จะรู้ดีครับ ผมขายมาก็ ไม่ใช่ว่าอวดอ้าง ตัวเอง คนที่ซื้อกับผมไปก็เป็นพี่เป็นน้าเป็น ญาติกันในแบบ นับถือกันไปหมด เพราะว่าเขาได้ในราคาที่เหมาะ สมถูกเขาก็ไปต่อได้ ซื้อที่กับผมนะสามารถไปต่อได้ทุกแปลง ไม่มีทางตัน เพราะว่าผมจะเว้นระยะไว้ให้ในราคาที่สามารถไปต่อได้ทุกคน แต่ถ้าซื้อกับ ชาวบ้านที่เขาขายเขาอาจจะขายแพง แล้ว เขาก็มาฝากผมขายต่ออย่างเงี้ย มันก็เป็นราคาที่มันสูงไปแล้ว มันก็ไปขายต่อลำบากแล้ว อันนี้ก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าในเพจลูกเพจฟังว่า การซื้อขายของผมคือผมซื้อมาถูก ผมก็ไปได้ถูก แล้วก็มีช่องว่าง ในการลูกค้าซื้อผมไปเดือดร้อนจะไปขายต่อสามารถไปต่อได้ทุกคนทุกแปลง รับประกัน 100% คนซื้อกับผมอยู่เยอรมันก็มี ครับ อยู่อังกฤษก็มีเนเธอร์แลนด์ก็มีที่เป็น พี่เป็นน้า แกไปได้แฟนอยู่ต่างประเทศ แกโอนเงินมาให้ผมซื้อให้เลย แกไม่ได้บินกลับมาเลยบางคน บางคนก็บินกลับมาเพื่อมาซื้อ บางคนก็ฝากให้พ่อแม่มาโอนก็มีครับ นี่คือ รับประกันคุณภาพ รับประกันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา 100% ไม่มี บิดพลิ้ว ส่วนแปลงไหนที่เป็นของผม ผมซื้อมา ผมก็ซื้อเป็นชื่อผม ผมก็โอนไปให้ลูกค้า ถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องภาษีผมก็เป็นคนจ่าย ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนราคามันก็เพิ่มมาจาก ราคาที่ผมซื้อมานิดหน่อย เพราะว่ามันก็มีระยะทางในการเดิน ส่วนลูกค้าที่ซื้อผมไปรับรองว่าซื้อผมแล้วไปต่อได้อีก มีระยะห่างไปได้อีก เพราะผมไม่ได้ค้ากำไรเกินควร ถ้าผมทำแบบ พ่อค้าแบบบ้านๆ ซื่อๆตรงๆ ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมอะไร นะครับ อันนี้คือเพจของผม การทำงานของเพจของผมมีแค่นี้ ลูกค้า ในเพจบางคนก็ดูว่าแปลงนี้พอซื้อก็สามารถซื้อได้เลย อย่างแปลงล่าสุดที่ผมไปถ่ายมาก็คือวันนี้อยู่อำเภอคอนสวรรค์เนี่ยก่อนที่จะมาพักรถผมยังไม่ลงใน ในเพจ แต่ตอนนี้กำลังจะลงกำลัง ตัดต่อวิดีโออยู่ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอยาว ก็จะลงไป ในราคาที่ถูกมาก2ไร่2งาน43ตารางวา โฉนดคุดแดงพร้อมโอนจบที่290,000 บาท จบ ไม่ถึง300,000คุณมีที่ โฉนด2ไร่2งาน43ตารางวาแต่ว่ามันจะเป็นแปลงที่นา นะครับต้องแยกออกระหว่างแปลงที่นากับแปลงที่ทำธุรกิจแปลงที่นาราคามันก็จะถูกอยู่ที่ไร่ละแสนไร่ละ110,000 120,000 130,000ประมาณนี้ ถ้าแปลงที่เป็นแปลงทำธุรกิจมันก็ราคามันก็จะสูงมาหน่อยเพราะว่ามันจะติดถนนลาดยางถนนทางหลวง ถนนหลักที่จะเป็นการค้าขายได้ราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีก ไร่หนึ่งไม่มีหรอกไร่ละแสนครับติดถนนลาดยางแบบนี้ มันก็เป็นไร่ละเป็นล้านนะตอนนี้ก็ไร่ละล้านหมดแล้วครับณตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นที่นาที่อยู่ในเพจผมแปลงเข้าไปนิดหน่อยจากถนน หลักก็จะมีไร่ละ150,000 160,000ถ้าเป็นติดถนน ลาดยางก็มีไร่ละ350,000ไร่ละ650,000ไร่ละ750,000ประมาณนี้ ไม่ถึงไร่ละล้าน มีระยะทางที่ ลูกค้าสามารถไปต่อได้ ถ้าซื้อกับผม ในที่ที่ติดถนนลาดยาง สามารถพัฒนาที่ดินไปต่อได้และไปสร้างร้านค้าร้านอาหารหรือ อยากไปขายต่อก็ขายต่อได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ลูกค้าโทรมาอีกแล้วอย่าฝ่าวเด้อพี่น้องผมไลฟ์สดในเพจอยู่ โอ้ยเนาะ ผมไลฟ์สดอยู่ไหมลูกค้าก็โทรมาอีกแบบนี้เอา ถ้าอย่างนั้นก็ น่าจะลงไลฟ์แค่นี้ครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาไลฟ์สดแล้วก็ อธิบายการทำงานของผมหรือ จะไปไลฟ์สดในตอนทำงานมันก็อาจจะไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าผมมันไปคนเดียวผมไม่มีคน มาถือกล้องเพื่อจะ ไปถ่ายตอนที่ผมรีวิวที่ดินได้ผมต้องถือคนเดียวไปคนเดียว บางทีผมก็ทำไม่ได้เหมือนช่องใหญ่ๆเขา แต่ผมอะทำแบบทำด้วยใจทำแบบบ้านๆ ซื้อมาขายไปบางแปลงก็เป็นของตัวเองบางแปลงก็เป็นของชาวบ้านที่เขาฝาก แต่รับประกันว่าของชาวบ้านนั้นไม่ใช่ราคาที่แพง ส่วนราคาชาวบ้านที่มาฝากแพงๆผมก็ไม่ได้รับช่วยผมก็บอกเขาดีๆว่า น้าขายเองพี่ขายเองนะผมไม่ได้ขายให้เพราะราคามันสูงมันไม่มีทางที่จะ ไปต่อได้ของลูกค้าผมซื้อแล้วลูกค้าผมไม่มีระยะทางเดิน ถ้าแปลงไหนมันถูกผมก็รับไว้เพื่อมารีวิวแล้วก็ขายให้ลูกค้าได้ ประมาณนี้ครับโอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อครับ 0942653530 หรือ ติดตามไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ดูผลงานว่ามันแปลงนี้ขายแบบ นี้ขายออกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ รับประกันว่า ซื่อสัตย์จริงใจ100%ไม่มีคดโกง ไม่มี แอบอ้างไม่มีอะไร เพราะว่าผมทำมา เพจนี้ผมทำมา4 ปีนี้ครับ ผมก็ขายแบบ บ้านๆมาตลอด ไม่มีเดือดร้อนกับใคร ไม่มี ลบราค่าฟันกับใครทำคนเดียวทำด้วยใจ ไปคนเดียวทำด้วยใจ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือวัน หน้าถ้าผม ไปถ่ายแปลงที่ดิน ผมจะไลฟ์สด แล้วก็ อธิบายให้ดูว่าแปลงไหนเป็นยังไง โอเคครับ ขอบคุณครับ